ครับ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศนะครับ ร้านข้าวต้มกุ๊ยนะครับ เคคัลเลอร์โภชนานะครับ วันนี้เราทำการตั้งโต๊ะวันแรกนะครับ อยู่หน้าร้านนะครับ รับบรรยากาศหนาวๆที่กำลังเข้ามาครับ ตอนนี้ในเมืองไทย เรามีบริการตั้งโต๊ะข้างนอกนะครับ ใครสามารถนั่งดื่มชิลๆได้สบายๆนะครับ แล้วก็มีห้องแอร์นะครับ ข้างในแล้วก็มีห้องคาราโอเกะข้างบนให้เหมือนเดิม วันนี้วันแรกนะครับ ที่เปิดบริการนั่งตั้งโต๊ะข้างนอก แล้วได้ผลตอบรับดีมากครับ ตั้งแต่เย็นยันหัวค่ำยันดึกครับ มีลูกค้ามานั่งต่อเนื่องเลยครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเพิ่มโต๊ะขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ กับบรรยากาศนั่งชิลๆกินสบายๆง่ายนะครับ กับร้านข้าวต้มกุ๊ยเคคัลเลอร์โภชนา มีบริการให้นะครับ ทั้ง LINE MAN และ Grab นะครับ ที่ใครไม่สะดวกเดินทางมา กดตามนี้ได้เลยนะครับ ฝากร้านด้วยครับ ผม